สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ วันนี้ วันนี้มาเล่นกับน้องไอติม มาบ้านน้องไอด้าแหละ แต่น้องไอด้านอน เล่นกับน้อง นี่กับน้องพี่ไอด้า อันนั้นพี่ชายเขา ไม่มีไก่เย็นด้วย ไม่มีไก่เย็นด้วยมันเลย
จู
นั่งฝั่งนี้มืดดีว่ะ ฮะ
จูติดใจเอา
อะไร มายุเยื่องเลย
อ้าว
เออ มายุเยื่องเลยมันจุยยายกันน่ะ
อืม
อืม
เฮ้ย
อืม
นี่ไงตาม
เออไม่มีเพื่อนเล่นคนเดียวถูกใจคนเดียวรู้หัวเราะคนเดียว เดี๋ยวสักพักหนึ่งนู่นรถแดงๆอยู่นู่นเดี๋ยวก็ไปนั่งอยู่นู่นละค่ะ ไม่มีใครว่าได้ค่ะ แต่เอ๊ะ
เออ
ใครจะกินไอติมมั่ง ใครจะกินไอติมมั่ง ใครจะกินไอติมมั่งยกมือขึ้น
ต้น
ใครจะกินไอติมมั่งยกมือขึ
ต้น้
น
ใจโดนเต่า ใหญ่
ใครจะกินไอติมมั่งยกมือขึ้น
จีจีจี
ฮะ
จี
อืม
จี จีเจ็บ อ้าตาม
ฮะทำไมอ่ะ
ตามตาม
อืม ล้อมเป็นไร
ตาม
รถดำ
นี่แต่
อืมรถดำ
ตาม
รถรถขนน้ำมันไม่ใช่เหรอ
ตาม
อืมรถขนน้ำมันรถเทปูน
อืม
ปูน นโรมไปไหนให้นโรมมาขับรถไปดูน้ำไปเรียกนโรมหน่อย เรียกนโรมไปดูน้ำเร็ว อืม
เออ
เออเรียกนโรมไปดูน้ำเร็ว
น้ำ
เออโรมก่อนนโรมอยู่ไหน
ตุ้มตุบาม
โรมอยู่บ้าน ไปเรียกนโรมก่อนไป
ไอ้
นู่น นู่นยืนเรียกตรงนู้น
ไหน
บ้านไง
ตาม
อืม ไปดูน้ำกันไหม
น้ำจมมา
อ่า ไปดูบ้านใคร ไปดูบ้านยายหมื่นปะ
เนนิน
หมื่น
อืม
ดูบ้านยายไพไหม
ไหน
ไพ
ตามตามตาม
รถดำรถดำรถดำ
ก็
เล่นอยู่จองพี่น้องเนี่ยแหละ อันนี้เล่นอยู่จองพี่น้อง
ยาย
ครับ
ดำ
ไหน
ดำเนี่ย
เออดำเนี่ยเออ เอ๊ะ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  ดำเนี่ย ไอ้เจ้าโน้นนอนนอนหลับหลับตื่นตื่นอยู่นู่นคนเดียวปล่อยอยู่คนเดียวได้
ตามตาม
เออรถดำรถดำ
ตายา
รถเทปูน
ตาม
ดำเหรอ
ตาม
ใช่ไหม
ใจ
ใช่ รถเทปูนอ่านั่นกินละกินแล้วรถนะไม่ใช่จะขับรถแล้วนะรถกินรถแล้วนะ กินรถแล้ว น่ะน่ะน่ะ
ดีดี
เออ
ดี
เออ เทปูนเทปูนให้ยายก่อนไป
อืม
อืม เทปูนเลย เทปูนให้ยายเยียนก่อนยายเยียนมีแต่ ทางเข้าบ้านไม่ได้เอาเอาเอาปูนไปเทให้ยายไป เอาปูนไปเทให้ยายเยียนเลยไป เออ บ้านยายเยียนจะเข้าไม่ได้แล้วอ่ะ
ดินเรือตามแต่
เยียน อืม
ตามแต่
เออเรียกเยียนไปดูน้ำดิ เรียกหลาดด้วย
ตา
อืมดาด
ตามแต่
ดูน้ำเปล่า อืม <laughs> ลาดดูน้ำเปล่า อืม ดูน้ำไหม
โอ้ โอ้
เออ
โอ้
เนี่ย
โอ้
เนี่ย
ตามนี่
เออ
อยู่
เออเออ
ไก่ดำ
เออ เออ
โอ้ย โอ้ย
โอ้โอ้โอ้ชนใหญ่โอ้โอ้ชนใหญ่โอ้โอ้ชนใหญ่โอ้ชนใหญ่ โอ้ชนใหญ่แล้ว โอ้รถชนยายโอ้รถชนยายแล้ว ยูโรจะขับรถชนยายแล้วถอยรถชนยายแล้ว อืม ไอติมจะกินรถแล้วนะไอติมอ่ะ ไอติมจะกินรถแล้ว ไอติมมันจะกินรถกันแล้ว
จุ๋ม
อืม ยูโรจะกินไอติมไหมยูโร ยูโรกินไอติมไหมยกมือขึ้น ไอติมกินสักแท่งดิ ใจ กินอะไร กินอะไร
อืม
หนูกินอะไร หนม
น้ำ
หนม อ๋อ แบ่งน้องมั้งดิ มาแบ่งน้องหน่อยดิ แบ่งน้องไม่ได้เหรอ ทำไมหวงจังอะ เดี๋ยวยายซื้อให้ใหม่ เอาไหมอะ แบ่งน้องกินจักหน่อย น้องอยากกินน่ะ เออน่ะเออน่ะ เออน่ะเออน่ะเออน่ะ
ใหญ่
เออ
ดำใหญ่
เออน้ำใหญ่ เออ
อ่ะจะตามไหนอ่ะ
เออ รถขึ้นได้ไหมดำยังรถดำยัง
ดำ
ดำเลยบึ้นก่อนเร็ว เอาเอาดำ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 เออบึ้นบึ้น บึ้น เออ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 โอ้โอ้โอ้ชนยายเออ โอ้ชนยายโอ้
อ่ะใหญ่
เออชนยาย ไปแยะ
แยะ
ไปแยะ เอาไปแยะ
แยะ
ไอ้นั่นรถ อ่ะ
ใหญ่
ครับ
ใหญ่
ไหน
ใหญ่
เออ
ใหญ่
ครับโอ้ชนยายโอ้ โอ้โอ้โอ้ชนแล้วชนแล้ว โอ้ชนแล้วชนแล้วชนแล้ว เอาชนแล้วชนแล้วชนแล้ว
ใหญ่แล้ว
เออไหนแหละจอดรถมั้งอะ ที่จอดรถตรงไหนอะ
อืม
ไหน
อืม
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 จอด จอดจอด
อืม
จอด
อืม
จอดจอด
เออ
ใหญ่จอด
อนาคตต้องขับรถคันใหญ่แน่นอน อันนั้นก็จะขับรถด้วยเหรอคะ ฮะ ขับรถด้วยเหรอคะ
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ย
ฮะโอ้โอ้โอ้รถตกโอ้รถตก รถตกรถตก
จุด
โอ้ชนยาย เอ้ยรถชนยาย
ยาย
ครับ
ยาย
อืม ใครขับรถชนยายฮะ
อืมยาย
ใครขับรถชนยาย
ยาย
ตามขับโอ้ยตามตัดไอ้นั่นอีกแล้วเหรอผักบุ้งกำลังสวยมันน่ะ
บ้า
ฮะ
บ้า
อืม น่ะ น่ะน่ะเสียงเสียงเสียง เสียงเสียงเสียง น่ะดีใจดีใจอ่ะอ่ะ
ยาย ตามเต่า
อ่ะ รถดำ
ยายตามเต่า
อืม ฮะ
เป็ด
ฮะเปิดแต่หน่อย
เป็ด
อืมเป๊ะเป๊ะ ใครหนูออดโอ้ยเองหนู ฮะ ใครหนูออดจะได้เอ้ยแต่เองเต้หนูเอาเอาเอา เอา ดีใจ ดีใจอะไรของเขาก็ไม่รู้นั่นน่ะ โอ้ย โอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
สาม
อ่า
สาม
ตาม